สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 28 เมษายน 2558 กับเรา 2 คนค่ะ แนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะและฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องของไอโซโทปของน้ำเพื่อที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีการสัมมนาขึ้นทะเบียนสเต็มเซลล์ค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนต้องติดตามค่ะ
รวมไปถึงค่ะมีการประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำข้อมูลเสนอการพัฒนาในส่วนของระบบนวัตกรรมไทย ประจำปี 2558 เดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของรายละเอียดกันนะคะ และณวันนี้ค่ะทางรัฐบาลนั้นไฟเขียวอนุมัติให้งบของสถาบันมาตรวิทยาทำการสร้างอาคารแล้วก็พัฒนาวัสดุอ้างอิงรับรองด้านมาตรวิทยาทางเคมี ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆนะคะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในช่วงของ MOST UPDATE นะคะ ณ วันนี้ค่ะมีการประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำข้อมูลเสนอการพัฒนาระบบนวัตกรรมไทยครั้งที่ 3 ประจำปี 2558 ค่ะ เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาศาสตราจารย์ ดร.ยงยุทธ ยุทธวงศ์ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำข้อมูลเสนอการพัฒนาระบบนวัตกรรมไทยครั้งที่ 3 ประจำปี 2558 โดยมีดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณทวีศักดิ์ กออนันตกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ คุณกิติพงษ์พร้อมวงศ์รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ ฝ่ายเลขาธิการร่วม ผู้แทนจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน และผู้แทนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมไปถึงคณะผู้บริหารหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมคณะรัฐมนตรีชั้น 2 สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาล โดยการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อหารือถึงแนวทางการพัฒนาระบบนวัตกรรมไทย ตลอดจนกลไกการเชื่อมโยงโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของประเทศ และตลาดภาครัฐ ให้เข้ากับการพัฒนาความเข้มแข็งของภาคการผลิตและบริการ เพื่อเพิ่มผลิตภาพของผู้ประกอบการไทย ให้แข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างยั่งยืน และมุ่งสู่การเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ซึ่งในการประชุมหารือดังกล่าวมีข้อสรุปประเด็นดังนี้ 1. เรื่องของกลไกระบบตลาดทุนเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการนวัตกรรมไทย 1.1 เป็นการส่งเสริมเรื่องของการใช้กลไกธุรกิจเงินร่วมลงทุน อาทิ ยกเว้นภาษีเงินได้จากเงินปันผลและกำไรจากการขายหุ้นให้แก่ธุรกิจและนักลงทุนที่ลงทุนในธุรกิจทุกรูปแบบรวมไปถึงเรื่องของการเร่งรัดกรมสรรพากรให้ยกร่างและนำเสนอพระราชกฤษฎีกา เพื่อการยกเว้นภาษีดังกล่าวต่อคณะรัฐมนตรีโดยเร่งด่วน 1.2 ว่าด้วยเรื่องของการส่งเสริมการใช้กลไกตลาดหลักทรัพย์สำหรับธุรกิจเทคโนโลยี อาทิ ลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลแก่บริษัทที่ประกอบธุรกิจเทคโนโลยี ที่เสนอขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ เหลือร้อยละ 15 เป็นเวลา 5 ปี รวมถึงเรื่องของการจัดตั้งคณะผู้เชี่ยวชาญ เพื่อพิจารณารับรองธุรกิจฐานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีขั้นต้น 2. ว่าด้วยเรื่องของการจัดให้มีการร่างข้อเสนอการพัฒนาเขตนวัตกรรมพิเศษ หรือ Special Site Innovation Zone SIZ อาทิ การปรับเปลี่ยนให้มีการผลิตสินค้าและบริการที่ใช้แรงงานน้อยลง เพื่อนำไปสู่การใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มมากขึ้น หรือการสร้างพื้นที่ทางเศรษฐกิจใหม่ บนฐานนวัตกรรม และการวิจัยพัฒนาเพื่อผลิตสินค้าบริการที่เป็น High Value Added หรือ HVA โดยในที่ประชุมนั้นมีมติเห็นชอบในหลักการการพัฒนาเขตนวัตกรรมพิเศษ และมอบหมายให้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำรายละเอียดข้อเสนอการพัฒนาเขตนวัตกรรมพิเศษ รวมทั้งการจัดทำร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยเขตนวัตกรรมพิเศษ เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบนวัตกรรมของประเทศ และคณะรัฐมนตรีต่อไป และในหัวข้อที่ 3 ว่าด้วยเรื่องของการร่างข้อเสนอ โครงการอุทยานนวัตกรรมอาหารอาเซียน ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยถือได้ว่าเป็นผู้นำในการผลิตสินค้าอาหาร ทั้งในรูปของผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นอาหาร และสินค้าอาหารแปรรูป เพื่อการบริโภคในประเทศและการส่งออก แต่อย่างไรก็ตาม ประเทศผู้ส่งออกสินค้าอาหารแปรรูปรายใหญ่ของโลก มีแนวโน้มของการลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนมากขึ้น เพราะต้องการใช้ประโยชน์จากฐานวัตถุดิบ และข้อตกลงการค้าเสรีทำให้ผู้ประกอบการไทยมีความเสี่ยงในการสูญเสียโอกาสในการแข่งขันและตลาดส่งออกและที่สำคัญไปกว่านี้ ประเทศไทยไม่สามารถใช้ข้อได้เปรียบในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำได้อีกต่อไป เนื่องจากกลุ่มประเทศเปิดใหม่ในอาเซียน มีข้อได้เปรียบด้านค่าแรงงานที่ต่ำกว่าในการผลิตสินค้าอาหารแปรรูประดับชั้นปฐมภูมิ ประเทศไทยจึงจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้แก่ผู้ประกอบการด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม กระบวนการแปรรูปอาหารเชิงพาณิชย์ โดยการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ได้พัฒนาขึ้นให้สูงเทียบเท่าหรือดีกว่าต่างประเทศ อันจะทำให้สินค้าเกษตรมีมูลค่าที่สูงขึ้น เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้แก่ผู้ประกอบการ ในการทำสินค้าอาหารแปรรูปของไทย มีคุณภาพสูง เพิ่มคุณค่า และคงความปลอดภัยของอาหารตลอดห่วงโซ่อาหารการผลิต ทั้งนี้ในที่ประชุมมีมติเห็นชอบในหลักการของโครงการอุทยานนวัตกรรมอาหารอาเซียน และมอบหมายให้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำรายละเอียดเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการการพัฒนาระบบนวัตกรรมของประเทศ และคณะรัฐมนตรีในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะไปตามต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของไอโซโทปของน้ำค่ะ เพื่อที่จะติดตามการเปลี่ยนฤดูกาลของประเทศไทยค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เผยผลวิเคราะห์ไอโซโทปน้ำเพื่อประมวลข้อมูลทางด้านการจัดการน้ำและภูมิอากาศ พร้อมติดตามการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลในประเทศไทย เพื่อที่จะวิเคราะห์ผลกระทบจากโลกที่ร้อนขึ้นและพบจากน้ำในแม่น้ำแม่กลองมาช่วยหน่วงน้ำเค็มรุกได้จริงในปี 2555 ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการพัฒนาความร่วมมืองานศึกษาวิเคราะห์และประมวลข้อมูลด้านการจัดการน้ำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์และประมวลข้อมูลทางด้านการจัดการน้ำและภูมิอากาศการพัฒนาระบบคาดการณ์สภาพอากาศรวมทั้งพัฒนาบุคลากรทางด้านการจัดการน้ำภายใต้โครงการดังกล่าวค่ะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนหรือสสนก.ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน.ได้จัดทำฐานข้อมูลไอโซโทปเสถียรความชื้นของอากาศน้ำฝนน้ำท่าเพื่อศึกษาวัฏจักรของน้ำในประเทศไทยโดยเริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2556 ผลจากการศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างข้อมูลไอโซโทปเสถียรในน้ำฝน และความชื้นของอากาศ สามารถอธิบายแหล่งต้นกำเนิด และรูปแบบการเคลื่อนที่ของมวลความชื้นสัมพัทธ์เพื่อสนับสนุนการวิเคราะห์การเกิดฝนในประเทศไทยได้ ซึ่งฐานข้อมูลไอโซโทปเสถียรความชื้นของอากาศ น้ำฝน น้ำท่า หรือเรียกว่าฐานข้อมูล DNA น้ำ สามารถใช้เป็นข้อมูลสำหรับการติดตาม การเปลี่ยนฤดูกาลของบริเวณต่างๆ ของประเทศไทย เพื่อที่จะศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การวิเคราะห์ไอโซโทปน้ำนั้นยังได้นำมาใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นข้อมูลสนับสนุนการหน่วงน้ำเค็มเมื่อปี 2557 ซึ่งเป็นปีที่น้ำเค็มรุกมากที่สุด น้ำในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ก็มีน้อยมาก จำเป็นต้องใช้น้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ผ่านแม่น้ำแม่กลอง และคลองประปามหาสวัสดิ์มาช่วยหน่วงน้ำเค็มที่แม่น้ำเจ้าพระยา และจากการวิเคราะห์ส่วนผสมของน้ำนั้น ก็พบว่าเมื่อวันที่ 29-30 พฤษภาคม ปี 2557 แม่น้ำเจ้าพระยาที่สามเสนมีส่วนผสมของน้ำจากแม่น้ำแม่กลอง 73.8% น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา 24.7% และน้ำทะเล 1.5% ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากเกร็ดนั้นมีส่วนผสมของน้ำจากแม่น้ำแม่กลองอยู่ที่ 46.9% น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่ 52.8% และน้ำทะเลอยู่ที่ 0.3% ผลการวิเคราะห์นี้ทำให้แน่ใจว่าน้ำจากแม่น้ำแม่กลองนั้นมาช่วยหน่วงน้ำเค็มรุกได้จริง ในปัจจุบันสสนก.และสทน.นั้นได้ร่วมกันเก็บข้อมูลไอโซโทปเสถียรในน้ำฝนรายวัน และน้ำในผิวดินรายสัปดาห์ จากแหล่งผิวดินสำคัญ ใกล้สถานีตรวจวัดจำนวน 25 สถานี และเก็บข้อมูลไอโซโทปเสถียรในความชื้นของอากาศที่ได้จากกระบวนการเก็บด้วยความเย็น จากสถานีตรวจวัดจำนวน 8 สถานีที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ได้แก่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยรำไพพรรณี วิทยาเขตจันทบุรี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้มีจำนวนตัวอย่างทั้งหมดที่เก็บได้ ประกอบไปด้วย น้ำฝน 4,226 ตัวอย่าง น้ำท่า 2,941 ตัวอย่าง และข้อมูลความชื้นในอากาศจำนวน 848 ตัวอย่าง ซึ่งจะได้นำมาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลอุตุนิยมวิทยา อุทกวิทยา น้ำใต้ดิน เพื่อที่จะอธิบายวัฏจักรน้ำของประเทศไทย ได้ครบทั้งระบบ สนับสนุนการศึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยต่อไปค่ะ
นี่คือหนึ่งในหลากหลายตัวอย่างนะคะที่ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีไอโซโทปเสถียรค่ะที่จะมาช่วยในส่วนของการวิเคราะห์ประมวลข้อมูลทางด้านการจัดการน้ำแล้วก็ภูมิอากาศค่ะถ้าหากว่าหลายๆฝ่ายมีการให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือในการทำงานกันแบบนี้นะคะสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็น่าจะได้มีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เนิ่นๆในเรื่องของปัญหาภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสร่วมยินดีกันนะคะณวันนี้ค่ะทางรัฐบาลนั้นไฟเขียวอนุมัติให้ทางด้านของสถาบันมาตรวิทยานะคะมีงบในเรื่องของการสร้างอาคารพัฒนาวัสดุอ้างอิงรับรองด้านมาตรฐานวิทยาทางเคมีค่ะแล้วก็หวังที่จะเป็นผู้นำทางภูมิภาคอาเซียนทดแทนการนำเข้ามีมูลค่ามากมายมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติหรือมว.ได้รับอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลจำนวนเงินกว่า 700 ล้านบาทในการสร้างอาคารห้องปฏิบัติการด้านมาตรวิทยาทางเคมีและชีวภาพหวังสร้างอาคารเพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับการผลิตวัสดุอ้างอิงและวัสดุอ้างอิงรับรองมาตรฐานสากลเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนวัสดุอ้างอิงและวัสดุอ้างอิงรับรองที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยราคาที่แพงพร้อมทั้งมีการผลักดันและพัฒนางานด้านมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลและเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียน มาตรวิทยาเคมีและชีวภาพนั้นถือเป็นหนึ่งวิทยาการที่จำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของประเทศในทุกๆด้านเพราะการวัดและวิเคราะห์ทางเคมีและชีวภาพเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาให้สังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดีดังนั้นจึงเป็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านนี้เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพให้ครอบคลุมการประยุกต์ใช้งานในทุกๆด้านอาทิด้านการผลิตการวิจัยและพัฒนาการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและมาตรฐานของประเทศซึ่งเป็นภารกิจและหน้าที่ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติมีความจำเป็นต้องสร้างอาคารห้องปฏิบัติการมาตรวิทยาเคมีเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในประเทศควบคู่ไปกับการสร้างการยอมรับในระดับนานาชาติสำหรับใช้เป็นห้องปฏิบัติการด้านเคมีและชีวภาพได้แก่ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อินทรีย์เคมี ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อนินทรีย์เคมี ห้องปฏิบัติการเคมีไฟฟ้า ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ก๊าซ และห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ชีวภาพ ซึ่งในทุกห้องปฏิบัติการจะเป็นแบบคลีนรูม นอกจากนี้ยังมีห้องสำหรับการเตรียมวัสดุอ้างอิง โดยเฉพาะตามรูปแบบสากล เพื่อเป็นศูนย์กลางการผลิตวัสดุอ้างอิง ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะในปัจจุบัน การตรวจวัดสารตกค้างและสารปนเปื้อนในการผลิตอาหารหรือผลิตภัณฑ์อาหาร รวมถึงสินค้าเกษตรกรรม มีความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อส่งเสริมศักยภาพการแข่งขัน ในการส่งออกสินค้าอาหาร และสินค้าเกษตรกรรม ในเวทีการค้าโลก การก่อสร้างอาคารห้องปฏิบัติการมาตรวิทยาเคมี เพื่อผลิตวัสดุอ้างอิงรับรอง หรือสารอ้างอิงมาตรฐานทางเคมีนี้ จึงเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของสังคมไทยได้อย่างแท้จริง ซึ่งผู้สนใจสามารถติดต่อขอซื้อเอกสารประกวดราคาด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่ ส่วนการพัสดุชั้น 2 อาคารสำนักงานมาตรวิทยาแห่งชาติ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเลขที่ 3/4-5 หมู่ 3 ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 เมษายนนี้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางหมายเลขโทรศัพท์ได้ที่ 02 577 5100 ต่อ 4121 หรือ www.nimt.or.th ค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวของการสัมมนาขึ้นทะเบียนสเต็มเซลล์ค่ะ ดร.นเรศ ดำรงชัย ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านชีววิทยาศาสตร์หรือว่า TCELS ในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้กล่าวค่ะว่าเนื่องจากในประเทศไทยนั้นมีหลายสถาบันวิจัยที่ทำการสร้างและแยกสายพันธุ์เซลล์ต้นกำเนิด และแม้แต่ภายในสถาบันวิจัยเดียวกัน อาจจะมีการสร้างเซลล์ต้นกำเนิดมากกว่า 1 สายพันธุ์ ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับสายพันธุ์เซลล์ต้นกำเนิด การทดสอบคุณสมบัติของเซลล์ต้นกำเนิด ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมาก ทั้งต่อนักวิทยาศาสตร์ การจัดตั้งหน่วยงาน หรือระบบการจัดเก็บข้อมูลส่วนกลาง จึงเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็ง และเพิ่มขีดจำกัดในการแข่งขันงานวิจัยทางด้านเซลล์ต้นกำเนิดในระดับชาติและนานาชาติ นอกจากนี้ทางท่านดร.นเรศยังกล่าวอีกค่ะว่า เล็งเห็นความสำคัญและสนับสนุนการดำเนินโครงการจัดทำหลักเกณฑ์ และแนวทางการขึ้นทะเบียนเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทย ให้กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อให้เกิดการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ต้นกำเนิดในทุกๆมิติ ตลอดจนวางแผนให้มีหน่วยงานกลาง หรือศูนย์กลางที่ใช้เก็บรวบรวมระบบฐานข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ต้นกำเนิด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ไม่เฉพาะต่อวงการของนักวิจัยที่ใช้เซลล์ต้นกำเนิดในการวิจัย ยังมีประโยชน์ต่อหน่วยงาน หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการให้ทุนวิจัย รวมไปถึงประโยชน์ต่อภาคสังคม ที่ต้องการทราบความก้าวหน้าของวิทยาการวิจัยเกี่ยวกับเซลล์ต้นกำเนิด ดังนั้นเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ระหว่างนักวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทย ตลอดจนนำเสนอหลักเกณฑ์ และแนวทางการขึ้นทะเบียนเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การจัดทำระบบฐานข้อมูล การขึ้นทะเบียนเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทยต่อไป ดังนั้น ทีเซลและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงร่วมมือกันกับ สวทน ได้จัดสัมมนาวิชาการที่ชื่อว่า Stem Cell Registry From Research to Application ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2558 เวลา 13 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกา ณ ชั้น 14 อาคารจัตุรัสจามจุรี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026445499 ต่อหมายเลข 142 ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานสัมมนาที่น่าสนใจนะคะในส่วนของการขึ้นทะเบียน สเต็มเซลล์ค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ สามารถที่จะเข้าใจถึงระบบที่กำลังวางแผนอยู่ในขณะนี้ จะทำให้ในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
กระบวนการจัดการทั้งหลายในส่วนของ สเต็มเซลล์สามารถที่จะดึงข้อมูลมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว สะดวกง่ายดายและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าข้อมูลดีๆในส่วนของ Most World รอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ